สวัสดีครับ วันนี้เราเจอ spawn ของ อัพ
ทำไมเหรอครับ
ตอนนี้เราเจอ spawn ของซอมบี้นะครับ ตอนนี้ก็
โอ้โห
กำลัง
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
ฆ่ามันอยู่นะครับ ตอนนี้ครับไม่น่าเชื่อเลย
โอ้โหโอ้ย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 ไม่ตาย
โอ้โหตอนนี้เอ้า อาร์ต เกิดมาเร็วรีบเกิด
ทำไมอ่ะ
ธนาเร็ว ก่อนที่ซอมบี้มันจะเกิดเร็ว
เพราะว่าไอเบนชอบเอาของ
ไม่เอาเร็ว พี่ขี้เกียจแล้วเรา
อาก็ยังวิ่งมาเร็ว
นะครับตอนนี้เราก็ได้เจอสปาว
อาจารย์
ของอะไรของอันนี้นะครับ กำลัง เอ้า
ซอมบี้เกิดเหรอ ไอเบนซอมบี้เกิดไง
ไม่ใช่ เป็นตัวอะไรรู้ไหมล่ะ
ไม่รู้
creeper มันมาได้ไงไม่รู้ มันเดินมาหาอาร์ตอะ
เฮ้ย รู้อยู่ว่ามันต้องการอะไร
พี่ว่ามันอยากจะฆ่าอาร์ตมากกว่า
แล้วมันทำไมไม่ฆ่าดิ
ก็พี่อยู่ห่างอยู่ เฮ้ยมีกล่อง
นี่ไหน
อ้าวลูกใครนั่นน่ะ อ๋อหลานใช่ไหม
อันนี้เดี๋ยวพี่
เฮ้ยมาเจอกันหน่อยสิน้องอาร์ต น้องอาร์ตสาวมาหน้าบ้านเหรอล่ะ
ครับรู้แล้ว
มาเล่นกันแน่
ไม่
เมาก็เล่นเกมมากอ่ะ
มา
สาวมาเนี่ยอาร์ต สวยด้วยนะพี่อาร์ตมาดูแล้ว
ตอนนี้ก็กำลังจะตัด เร็วอาร์ตกลับบ้าน
อาร์ตไปขอสาวมาน่ารักขนาดอาร์ต
อาร์ตเราขุดสปาวเมื่อกี้ออกหรือยังอะ
ไม่รู้
อาร์ต
ฮะ
น่าจะขุดแล้วนะ
น้องน่ารักขนาดเลยอ่ะเห็นหรือยังอ่ะ เห็นยัง
ยังเลย
ไปดูแหละ
ไม่
ไม่อ่ะ มันเก็บมาเดียวโอ้ยไอ้ตูด
ก็ไม่ชอบสาวแบบนี้ ก็ไม่ใช่เป็นคนติดผู้หญิงแสนสวยสักหน่อย
มา
เป็นผู้หญิงสวยยังไงก็ช่าง
วางกล่องเลย เอากองแล้ว โอ้ทำทีได้แล้ว
TNT
เนี่ย G N T อ่ะดู G
เอ้ยอยากได้ อ่ะ
N T
อยากได้จังเลย
อ่ะต้องไปฆ่า creeper มาเยอะแล้วก็เอาทรายมามันถึงจะได้
อาตีสาย17
อัด
แต่ว่าอาตีเจ้านี่อาจะให้ไอเบ็ดอ่ะ
ไพ่ อัด
ไอเบ็ดอ่ะ อ่ะ
อัด
ฮะ
อัดจะตายยัง
ยังเลย ชีวิตตั้งเยอะเอาเลย
เอาอะไร
น่ะ
เอาจริงๆ เพราะว่านี่มันคือ hardcore นะ ถ้าเราตายครั้งเดียวคือจบเลยนะ
จริงเหรอ
เออออกมาเร็วๆ ไปทำกับข้าวเร็ว เดี๋ยวเราไม่มีอะไรกินแล้วเร็ว
ฮะ
อาร์ตทำตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่ไปทำที่อื่น
อาจจะทำตรงนี้แหละ ตรงนี้
อย่าไปตีดินเนอะ
เออเดี๋ยวเราจะปลูกอยู่
เอาตัวอะไรอีกอะ
คิปเปอร์
โอ้ย creeper เนี่ย
เออมันชอบมาปลุกเราอะเนาะ ไม่รู้ว่ามัน
พี่ให้ดาบมัดไปอ่ะเอายัง ดาบอะ
เออเอา
ปลูกด้วยนะ
เฮ้ย ไหว ไม่เป็นมาปลูกเหรอ
อาร์ตก็ไปปลูกของอาร์ตสิ
อ๋อ
มาปลูกทำไมตรงเนี้ย ปลูกให้หมด
มันพังไปแล้ว
ปลูกให้หมดด้วย พังไม่ช่าง
มันจะปลูกยังไงอ่ะไม่มีอันนั้นอ่ะที่มันเอาไว้ปลูกกันนะ
ไอตัวไงแครอทอ่ะ
อ๋อเอาไปปลูกเนี่ย
เออ
ปลูกยังไง
ได้ไหมล่ะ
เออ
เอาแครอท
อ๋อนี่ไง
วางได้ไหม
ได้เหรอ
น่ะเห็นไหม แบบ ขี้ สุกก็ไม่ต้องเอานะ โอเควางไป
<laughs>
เร็ว ถ้ามืดก็จบคลิปนะ
เหรอ
เพราะว่าเพื่อนพี่ชื่อว่าภาสกรเขาบอกไว้ ว่าถ้าตอนมืดให้จบคลิปเลย ไม่ใช่หรอก ไว้ค่อยจะรุนไดเจียนนะ อ่ะ วันนี้นะครับเราก็ต้องขอ
จบลง
จบคลิปอาถาหน้ามาจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ